คำถามถึงเทวดา พญานาค พระภูมิเจ้าที่ สัตว์เดรัจฉาน เปรต สัตว์ในนรก และมนุษย์ คำถามเดียวกัน แต่ต่างคำตอบ ต่างภพภูมิ ต่างวาระ ต่างบารมี ต่างความคิด ต่างการกระทำ ต่างจุดมุ่งหมาย คำถามมีว่า ถ้าเกิดเป็นมนุษย์อยากจะทำอะไร เทวดาตอบว่าเราจะพิจารณาธรรม เพราะมนุษย์มีกายสังขารที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมาก ร่างกายของมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจฉาพวกมนุษย์จริงๆ พญานาคตอบว่าบวชสิ ถ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์เราจะบวช เป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริง แต่บวชไม่ได้ พ้นทุกข์ไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์ พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาคบวชแต่มนุษย์บวชได้ มนุษย์สร้างบุญใหญ่ไปสวรรค์ชั้นสูง ไปแดนนิพพานได้แสนประเสริฐ พระภูมิเจ้าที่ตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง คราวนี้จะไปทำบุญใส่บาตรทุกวัน ไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส่วนกุศลให้เราอีก สัตว์เดรัจฉานตอบว่า ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะสงเคราะห์สัตว์ตัวอื่นๆ เป็นสัตว์นั้นทุกข์มาก พูดก็ไม่ได้ เปรตตอบว่า เราไม่อยากมีหน้าตาที่น่าเกลียด ปากเท่ารูเข็ม รูปร่างเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะรักษาศีล จะไม่ได้มาเป็นเปรตให้หิวโหย อดอดอยากอยาก สัตว์นรกอเวจีตอบว่า ถ้าเกิดเป็นมนุษย์ เราจะทำความดี รักษาศีลให้บริสุทธิ์ จะปฏิบัติธรรม เพราะนรกร้อนและโหดร้าย แต่คำถามเดียวกันถามกับมนุษย์ มนุษย์ตอบว่า อยากสมหวังกับความรัก อยากรวย อยากมีตำแหน่ง มีหน้าที่การงานที่ดี มีอำนาจ แม้แต่จะผิดศีล หรือทำร้ายใครก็จะทำ อนิจจาใครหนอ น่าสงสารที่สุด มนุษย์ผู้มีแต่ความอยากในทรัพย์สิน ภายนอกที่ยึดถือได้ชั่วคราว ทั้งที่มีโอกาสจะทำบุญ ทำกุศลมากกว่าภพภูมิอื่นๆ มนุษย์สร้างอริยทรัพย์ได้ คือทรัพย์อันประเสริฐ เป็นของติดตัวไปทุกภพภูมิ อยู่ภายในใจมีเจ็ดสิ่งคือ ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ พหุสัจจะ จาคะ ปัญญา